ลูกชิ้นปลาระเบิด พี่นพ YouTube ไลฟ์อยู่ครับผม แนะนำนิดนึง
อะไรนะ
ธุรกิจไจแอนท์เป็นไงบ้างตอนนี้ ตอนนี้ไลฟ์อยู่ครับผม
ครับช่วงนี้แจนก็ธุรกิจก็ค่อนข้างโอเคนะครับ
อืม
เอ่อยิ่งช่วงโควิดเนี่ยช่วงสถานการณ์แบบเนี้ย
ครับ
ถ้าจะลงทุนน้อยคิดถึงแจนได้เลยครับ
อ๋อไม่
เศรษฐกิจไม่ดีคนตกงานหรือว่าหรือว่าคิดจะออกจากงานเนี่ย
เออ เออ
ซื้อลูกชิ้นไปขายลูกชิ้นขายได้ทุกทำเลนะครับ
อ่าถ้าเกิดอย่างที่พี่อนบบอกว่าลงทุนน้อยนี่ตัวเริ่มเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ตัวเริ่มต้น
เริ่มต้นเนี่ยถ้าแบบเอาอุปกรณ์ครบชุดพร้อมขายเลยนะครับ
ใช่ใช่
เป็นเคาน์เตอร์พับได้ขายตามตลาดนัดเนี่ยราคาแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเองครับ
ครับ อ๋อ เก้าพันมีทอน
ถ้ามาจอง ถ้ามาจองในงานเนี่ยลดอีก หนึ่งพัน นะครับ
ลดอีกพันหนึ่งก็เหลือเจ็ดพัน
ฮะก็เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย
เก้าร้อยอ๋อ
ฮะ ครับ
โอเค
สินค้าเรามีหลากหลายนะครับ
อ่า เดี๋ยวดูนิดนึงครับ
เป็น มีปลาระเบิดกุ้งระเบิดนะครับปลาเส้นกุ้งเส้นหอยจ้อนะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้เรามีตัวใหม่ล่าสุดก็คือเกี๊ยวปลาท่าฉลอมนะครับ
อ๋อ มีเกี๊ยวปลาด้วย
เกี๊ยวปลาท่าฉลอมเป็นตัวใหม่ล่าสุดอร่อยมากครับขายดีมากเป็นเกี๊ยวปลาท่าฉลอมแท้นะครับ
อ๋อ แท้เลย
แท้เลยนะครับตัวนี้
อื ม
ใช่ครับลองชิมดูได้ครับตัวนี้อร่อยมาก
โอ้ตอนนี้ ตอนนี้อาหาร ตอนนี้ทำไม่ทันแล้วครับ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อทอดไม่ทันเลย
ครับผม ครับ
อ๋อ นี่ครับ มันคล่องไปเยอะเลย เป็นตัวใหม่
ครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ
เพราะของใจแอนนี่รู้สึกว่าออกอะไรมานี่ก็ขายได้ตลอดนะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นลูกชิ้นแบบคนทานได้ทั่วไป
ใช่ลูกชิ้นขายง่ายครับขายได้ทุกทำเลนะครับให้มีคนผ่านไปผ่านมานะครับ
อืม อืม ตอนนี้ผมเห็นเยอะๆก็คือตามฟู้ดคอร์ทก็เข้าเยอะมากเลยนะ
อ่ะ ฟู้ดคอร์ทก็มีเกือบทุกที่ครับ
อ๋อ
เซ็นทรัลนี่มีทุกที่นะครับ
เซ็นทรัลมีทุกที่เลย
ที่นะ
อ๋อ นะครับ ก็เห็นเป็นแบรนด์โลโก้สีเหลืองๆส้มๆเนี่ยใช่ละใจแอน
อ่า
นะครับ เนี่ยอย่างในงานก็ยังขายกันอยู่เรื่อยๆเลยครับนี้
ขายได้ตลอดครับ
อืม แล้วถ้าเกิดคนมาในงานไม่ทันล่ะครับพี่อนบ
อ่ามาในงานไม่ทันก็ติดต่อเข้าไปที่เว็บไซต์แจนได้เลยนะครับ
ได้
ลองพิมพ์ Google แจนลูกชิ้นปลาระเบิดก็ได้ครับเข้าได้เลยทันทีนะครับ
ครับผม อืม โอเค นะครับ ดีมากดีมาก อ๋อเนี่ยทุกชุดลดพันหนึ่งในนี้เลย ครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนการทอดนิดหนึ่ง เกี๊ยว เกี๊ยวกำลังมาครับ เกี๊ยวกำลังมา
แฟรนไชส์เนี่ยคือ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ